ดูรายละเอียดของชุดตรวจ เอ ที เค กันหน่อยนะฮะล่าสุดเนี่ยอย.เขาอนุญาตให้ใช้ซื้อไปตรวจเองได้เนี่ยนะฮะสิบเก้า ยี่ห้อ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมฮะขั้นตอนวิธีการตรวจตรวจอย่างไรและเมื่อตรวจแล้วผลออกมาเป็นบวกเนี่ยต้องติดต่อช่องทางไหนปฏิบัติตัวอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
สถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่รุนแรงขึ้นและรัฐบาลอนุญาตให้ใช้ชุดตรวจแอนติเจนเทสคิทในการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ แต่ปัจจุบันชุดตรวจอย่างง่ายในท้องตลาดมีสองรูปแบบคือแอนติเจนเทสและแอนติบอดีหรือชุดตรวจภูมิคุ้มกันที่มีหน้าตาคล้ายกันแต่ที่ให้ตรวจด้วยตนเองคือแอนติเจนส่วนใหญ่จะตรวจทางโพรงจมูกโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ได้ขึ้นทะเบียนชุดตรวจด้วยตนเองสิบเก้ายี่ห้อแบ่งเป็นสิบเจ็ดยี่ห้อตรวจหาตัวอย่างจากจมูกหนึ่งยี่ห้อตรวจได้ทั้งจมูกและน้ำลายและหนึ่งยี่ห้อตรวจหาตัวอย่างจากน้ำลายซึ่งทุกยี่ห้อจะมีหน้าตาคล้ายกัน ขณะเดียวกันประชาชนจะเลือกซื้อควรเลือกซื้อกับเภสัชกรหรือร้านขายยาเพื่อให้ได้รับชุดตรวจที่สามารถตรวจได้ด้วยตนเองและรู้ขั้นตอนการตรวจจากผู้เชี่ยวชาญหากยังไม่เข้าใจสามารถดูตัวอย่างการเทสได้จากเว็บไซต์กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อย่างไรก็ตามการตรวจแอนติเจนเทสควรตรวจเมื่อสัมผัสใกล้ชิดกลุ่มเสี่ยงมาแล้วห้าวันเพื่อให้ผลแม่นยำขึ้น
ชุดตรวจอย่างง่ายในตลาดเนี่ยขณะนี้มันมีสองประเภทใหญ่ๆนะครับก็คือประเภทที่ตรวจแอนติเจนที่เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปกับประเภทที่ตรวจแอนติบอดีคือตรวจภูมิต้านทานหรือภูมิคุ้มกันนะครับหน้าตามันเป็นตลับคล้ายกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านเอามาเอาผิดประเภทมาก็ใช้ไม่ได้ ถ้าท่านเห็นในจอเนี่ยซ้ายมือเนี่ยนะครับที่มีตัว C ตัว G ตัว M เนี่ยนะครับแล้วก็มีหลุมที่มีเหมือนเลือดอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับอันนี้คือชุดตรวจแอนติบอดีนะครับซึ่งเอามาใช้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นขอให้เข้าใจที่เราจะใช้คือขวามือนะครับเป็นตลับที่มีตัว C กับตัว T แล้วก็มีหลุมอยู่ตรงตรงด้านท้ายนะครับ อันนี้จะใช้สารคัดหลั่งในการตรวจนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมาจากโพรงจมูกของเรานะครับเวลาท่านไปเลือกซื้อเนี่ยท่านต้องเลือกซื้อแบบที่เก็บจากโพรงจมูกหรือน้ำลายนะครับอย่าไปเลือกเก็บจากที่เรียกว่าหลังโพรงจมูกนะครับซึ่งอันนั้นจะต้องใช้บุคลากรในการดำเนินการนะครับ โดยหลักๆทั้งสิบเก้ายี่ห้อเนี่ยหน้าตาก็จะคล้ายกันครับก็คือมีตลับที่ตรวจนะครับมีไม้นะครับพันสำลีที่ใส่ห่อมาอย่างดีนะครับแล้วก็จะมีน้ำยานะครับที่จะใช้ในการเทสเนี่ยนะครับในกรณีที่ท่านเองทำเองเนี่ยนะครับแล้วผลเป็นลบนะครับ ซึ่งแปลได้สองกรณีนะครับก็คือหนึ่งท่านไม่ติดเชื้อโควิดใดๆนะครับซึ่งตรงไปตรงมานะครับกับอันที่สองมันอาจจะเกิดผลลบลวงนั่นหมายความว่าท่านติดเชื้อแต่ว่าเชื้อมันยังมีจำนวนน้อยอยู่เมื่อเชื้อมีจำนวนน้อยเนี่ยตัวเทสอันนี้มันไม่ไวพอที่จะทำให้ ผลออกมาเป็นบวกนะครับถ้าเกิดผลเป็นบวกล่ะทำยังไงนะครับก็ไม่ต้องตกตกใจอะไรนะครับผลเป็นบวกก็แปลได้ว่าท่านอาจจะมีการติดเชื้อโควิดเกิดขึ้นนะครับแต่จะมีอยู่จำนวนเล็กน้อยที่อาจจะบวกทั้งทั้งที่ท่านไม่ได้ติดเชื้อซึ่งในกรณีนี้เกิดขึ้นได้เพราะเป็นข้อจำกัดของเทสนะครับอาจจะเกิดการปนเปื้อนอาจจะเกิดจากไวรัสตัวอื่นที่เทสแยกไม่ออกนะครับเขาก็จะบอกว่าท่านเป็นบวกนะครับ
และหากประชาชนตรวจเชื้อเองที่บ้านจากชุดตรวจแอนติเจนเทส การอ่านผลจะทราบภายใน สิบห้าถึงสามสิบ นาที โดยผลการทดสอบมีด้วยกันทั้งหมด สี่ รูปแบบ คือแบบที่ หนึ่ง ผลตรวจเป็นบวกหรือพบเชื้อ ขีดจะขึ้นตัว C กับ T แบบที่ สอง ตรวจเป็นลบหรือไม่พบเชื้อ ขีดจะขึ้นเฉพาะตัว C แบบที่ สาม และ สี่ คืออ่านผลไม่ได้ ขีดจะขึ้นเฉพาะตัว T หรือไม่ขึ้นตัวอักษรใดเลย ต้องใช้ชุดตรวจใหม่ และในกรณีผู้ตรวจแอนติเจนเทสคิทพบผลบวกหรือพบเชื้อการเข้ารับการรักษาในปัจจุบัน พบผู้ติดเชื้อจำนวนมาก สามารถนำผลตรวจมายืนยันเพื่อเข้ากระบวนการรักษาได้ เช่นเดียวกับการตรวจด้วยขั้นตอน อาร์ ที พี ซี อาร์ โดยผู้ป่วยสามารถโทรไปที่เบอร์ หนึ่งสามสามศูนย์ เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการรักษา ซึ่งจะได้รับการประเมินอาการผู้ป่วยว่าไม่มีอาการหรือมีอาการมากหรือน้อยแค่ไหน และจะใช้รูปแบบการรักษาแบบใด
พี่น้องประชาชนไม่จำเป็นที่ต้องไปโรงพยาบาลอีกแล้วนะฮะผลบวกตรงนี้นะก็จะเข้าสู่ระบบ Home Isolation ก็จะให้มีหน่วยที่เป็นหน่วยบริการนะฮะ ที่ขึ้นทะเบียนกับเราไว้แล้วกับสปสชนะทั้งหมดถึงสองร้อยกว่าหน่วยวันนี้สามารถที่จะรับพี่น้องประชาชนเข้าไปสู่ระบบได้เลย คือไปด้วยกัน ซี ซี อาร์ ที ทีมเชิงรุกเมื่อไปแล้วก็จะเอาหน่วยที่ตั้งเป็นคลินิกตรงเนี้ยเข้าไปรับณชุมชนนั้นเลย ถ้าใครบวกก็ลงทะเบียนจะเป็นสู่ Home Isolation หรือจะเป็น Community Isolation หรือถ้าพี่น้องมีอาการเยอะจำเป็นที่ต้องดูแลต่อไปโรงพยาบาลก็จะมีระบบการส่งต่อนะฮะมีหน่วยรับส่งต่อจะผ่านระบบของการบริหารจัดการเตียงของศูนย์สปก.นี้ครับ พี่น้องประชาชนสามารถที่จะนำพาตนเองเข้าสู่ระบบบริการที่เหมาะสมของการภาครัฐและเอกชนได้นะในระบบของเรานะฮะคือทุกท่านสามารถนำตัวเองเข้าสู่ระบบได้โดยทีไรบ้าง นะครับวันนี้หมายเลขเดียวครับหนึ่งสามสามศูนย์ของสปสช.จะนำทางของพี่น้องประชาชนที่ว่าไม่ว่าท่านจะได้ผลเป็น เอ ที เค เป็นผลบวกหรือจะทำผลมาจาก พี ซี อาร์ เป็นผลบวกมาแล้วจากที่ไหนก็ตามแต่ยังรออยู่นะครับขอให้ท่านเข้าสู่ช่องทางหนึ่งสามสามศูนย์หรือจะเข้าไปทางเว็บแอปพลิเคชันหรือจะเป็นรายของสปช.นะครับ
การเข้าถึงการตรวจหาเชื้อด้วยตนเองจะทำให้ได้รับการรักษาที่รวดเร็วมากขึ้นและพบอาการรุนแรงได้น้อยลงผู้ป่วยได้รับการดูแลตามระบบ ขณะเดียวกันการตรวจด้วยระบบแอนติเจนเทสที่ทำให้ทราบผลอย่างรวดเร็วจะเป็นเครื่องมือในการคัดกรองเบื้องต้นได้มากขึ้นหากสถานประกอบการใดที่สนใจต้องการทำระบบ Bubble and Seal คัดกรองเชิงรุกอย่างถูกวิธีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และสภาอุตสาหกรรมยังเปิดอบรมออนไลน์ถึงวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องซึ่งจะยิ่งช่วยให้การตรวจหาเชื้อทำได้มากขึ้นและหยุดการแพร่เชื้อไม่ให้กระจายขยายวงกว้างได้